ยังสองพ่อลูกนี่ ได้ยังอีกแล้ว
ซอยจุ
จุปลา
ปลาส้ม
ดูพ่อลูกเขากินจุปลา
ปลา สมอ
ปลาอะไรนะ
ปลาสมอ
แซล
ปลาน้ำโขงเหรอ
ปลาสมอ
ปลายี่ล้ออัน ขางซี่นี่
ได้มาแต่ใส่ลูก
แม่เอามาฝาก
อันนี้แม่ตึงกับพ่อเด่นเอามา
มาแต่ เนเธอร์แลนด์
ให้ลูกสาว พ่อเด่นเพิ่นสีลงเหมือนไปเจาะบาดาลแล้วอยู่ภาคใต้ เดินทางคืนนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยแวะมาหาลูกสาวก่อนอยู่บ้านไผ่ขอนแก่น เห็นได้ โอ้
กินแบบนี้ลูก
เราต้องกินแบบเกาหลีญี่ปุ่นแบบโคเรียตัว
กินแบบโคเรียโคเรีย
แบบเขาเรียก
แบบโคเรียค่ะ
สาหร่าย
กินแบบใดเอา
กินแบบเกาหลีกินแบบนี้
แล้วก็ข้าว
เออ
ไม่ใช่ แบบเกาหลีเขากินกันอย่างนี้
กินยังไง แพรวากินให้ดูหน่อย
อันนี้ญี่ปุ่น
อ๋อใช่ใช่
ขึ้นเลย
โปรโมเตอร์
ฮะ
นี่
อ่ะ
เนี่ย
หนูเห็นเขากินกันอย่างนี้
อ่ะ
ปึ๊บแล้วก็
เอากินยังไง
เอา
โอ้ยจำเปื้อนไปแล้ว
นี่แล้วก็กินอย่างนี้แต่ว่าหนู เราต้องเอาแซลมอน
กินดีๆ โอ้ยเออเอาเขาใส่ เลยเธอเบิดวะนี่
ปึ๊บ
แล้วไงต่อ
เอาแซลมอนใส่
เออเอาสมอใส่
ขีบมันมาขีบตะเกียบท่าเดียวของเจ้าเลย
ขี้ไส้คือกันพร้อม ก็จะมาลูกสันคือสันลูกสันคือสัน แล้วกินยังไงคำเดียวขนาดนั้น โอ้ยยังบ่เบิดอยู่แนวใส่ ยังไงต่อคะ
กินแบบญี่ปุ่น
เฮ้บ โอ้
ญี่ปุ่นเขากินแบบนี้ถ้ากินแบบโคเรียเขากินแบบนี้